สวัสดีค่ะ พบกับมานาอีกครั้งในช่อง Mind Meds ยาสำหรับความคิด วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องว่าถ้าเราทำการ Go No Contact กับใครสักคนไปแล้วเนี่ย หมายถึง Narcissist แล้วเนี่ยนะ แล้วมันไม่ได้ผล แล้วเราจะทำยังไงนะคะ ก่อนที่จะไปเล่าลงรายละเอียดให้ฟังว่ามานาคิดว่าเรามีวิธีการรับมือกับเรื่องนี้ได้ยังไงเนี่ย มานาขอพูด disclaimer ดังๆ ชัดๆก่อนเลยนะว่า วิธีที่มานาจะมาแชร์กับคุณผู้ชมในวันนี้เนี่ย มันเป็นความคิดเห็นของมานาล้วนๆเลยนะ คือไม่ได้มาจากทฤษฎีไหนๆ หรือว่าไม่ได้มีเนื้อหาที่เขาไปตีพิมพ์ที่ไหนแล้วมานาแปลให้คุณผู้ชมอ่าน อันนี้คือความเห็นของมานาล้วนๆว่าถ้าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับมานา มานาจะเลือกรับมือแบบนี้นะคะ ก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ฟังว่ามานาเลือกที่จะแบบนี้ ดังนั้นคุณผู้ชมที่รับฟัง มานาพูดในคลิปเรื่องนี้ กรุณาใช้วิจารณญาณของตัวเองนะ แล้วก็คิดดูว่า จะเอาวิธีของมานาไปทำตามบ้างดีไหม ถ้าทำตามก็มานาก็การันตีไม่ได้นะว่าผลจะออกมาเป็นยังไง เพราะแต่ละคนก็มีรายละเอียดของเรื่องสถานการณ์ที่เกิดขึ้นไม่เหมือนกันนะคะ หรือถ้าใครไม่เห็นด้วยไม่คิดจะเอาไปทำตามก็แล้วแต่เลยมานาไม่ได้ว่าไม่ได้ออกมาพูดว่าจะต้องทำแบบนี้เท่านั้นนะ ถ้าท่านไม่ทำแบบนี้คือผิดนะอะไรเงี้ย มานาไม่ได้จะสื่ออย่างนั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้น ดูแล้วก็ถ้าไม่ถูกใจรบกวน ปล่อยผ่าน แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมี ความคิดว่า คุณผู้ชมมีวิธีอื่นที่จะรับมืออะไรอย่างเงี้ย มี มีวิธีที่ไม่เหมือนที่มานาจะเล่าให้ฟังเนี่ย รบกวนเขียนในช่องคอมเมนต์นะคะ แชร์กับคุณผู้ชมท่านอื่นนะจะได้มีหลายๆวิธีช่วยกันรับมือนะคะ เวลาที่เราทำ Go No Contact ไปแล้ว แล้ว Narcissist ยัง ไม่ปล่อยให้เราไปตามทางของเรานะ เขาก็ยังจะพยายามวนกลับมาเข้ามาอยู่ในชีวิตของเราให้ได้นะคะ โอเค disclaimer จบแล้วนะคะ เรามาเกริ่นก่อนที่จะเข้าเรื่องอีก ยังมีเรื่องให้เกริ่นต่ออีกว่ามานาเนี่ยเคยพูดถึงเรื่อง hovering ไปแล้ว เอาใหม่ ย้อนกลับไป คำว่า go no contact มานาเคยพูดเรื่องนี้เอาไว้น่าจะประมาณ เจ็ดแปด คลิปได้นะคะ เพราะฉะนั้น มานาคงจะลงลิงก์ทุกคลิปไว้ให้ไม่ไหวนะคะ ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนยังไม่เคยดูไม่รู้จักคำว่า go no contact คืออะไรเนี่ย รบกวนไปที่ช่อง อ่ะ เพจ เอ่อ ไม่ใช่ รบกวนไปที่ช่อง Mind Meds เออ แล้วก็ ในช่อง search ช่องค้นหาพิมพ์คำว่า go no contact นะคะ แล้วคลิปที่มานาพูดถึงทั้งหมด เจ็ดแปด คลิปเนี่ย ก็จะโผล่ขึ้นมาคุณผู้ชมไปไล่ดูได้นะ โอเค ในเรื่องของ go no contact ก็จบแล้วนะคะ ก็มาเกริ่นต่อว่ามานาเคยพูดถึงเรื่อง hovering เอาไว้ สาม คลิป ที่ต้องมาพูดเรื่อง hovering วันนี้อีกรอบเนี่ยก็เพราะว่า Hoovering ก็คือการที่เราตัดความสัมพันธ์หรือตัดนะตัดการติดต่อกับ narcissist ไปแล้วก็คือทำ go no contact ไปแล้วใช่ไหม แต่พอเวลาผ่านไปสักพักเนี่ย narcissist คนนั้นก็จะย้อนกลับมาหาเรา แล้วก็มาพยายามติดต่อเราพยายามจะพูดคุยกับเราพยายามจะขอกลับเข้ามาในชีวิตของเราอีกนะคะ ตรงนี้แหละเขาเรียกว่า hoovering นะ ซึ่งอย่างที่บอกนะมานาเคยพูดเอาไว้ สาม คลิปด้วยกันนะคะ ใครยังไม่เคยดูรบกวนไป search หาคำว่า hoovering แล้วดูนะ เพราะว่ามานาอธิบายไว้ละเอียดเลยนะว่ามันคืออะไรแล้วก็ทำไมเขาถึงทำแบบนั้นใช่ไหม โอเค ทีนี้เราก็จะมาเข้าเรื่องกันแล้วนะคะว่า เวลาที่เราทำการ go no contact ไปแล้ว แล้ว narcissist สุดท้ายก็กลับมาทำ hoovering เนี่ย แล้วยังไงต่อใช่ไหม คือพูดอย่างนี้ก่อนว่า ก่อนที่เราจะทำการ go no contact เนี่ย มานาคิดว่าความสัมพันธ์ระหว่างเรากับ narcissist เนี่ย น่าจะเป็นมาแบบนี้ แบบนี้ก็คือตอนแรกเนี่ย เราโอเคกับเขา หรือมองว่าเขาดี หรือว่าความสัมพันธ์ที่มีเนี่ย เรามองว่ามันดี แต่พอถึงขั้น devalue ขึ้นมาเนี่ย เราก็จะเริ่มรู้สึกมีปัญหากับเขาแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะตอนแรกเราจะอดทนก่อน เพราะว่าเราอาจจะมองว่าเราอาจจะเข้าใจผิด เขาอาจจะไม่ตั้งใจ คือเราจะหาข้ออ้างอะไรขึ้นมาเพื่อให้มองว่าเรื่องนี้มันไม่ได้แย่เท่าไหร่ มันโอเค เราให้อภัยได้ เราปล่อยผ่านได้อะไรอย่างนี้นะ ทีนี้เราก็ทนไปจนถึงจุดหนึ่ง เราเริ่มทนไม่ไหว พอเริ่มทนไม่ไหว เราก็เริ่มพูดใช่ไหมคะ เริ่มเหมือนคนทั่วไปเวลามีปัญหาเราก็จะต้องมาไกล่เกลี่ยกันมาหาทางออกด้วยกันใช่ไหม เราก็เริ่มอธิบายว่า เออ ที่เธอทำแบบนี้นะ เราไม่พอใจแบบนี้นะ เรารู้สึกแย่แบบนี้นะ เราเดือดร้อนอย่างนี้อย่างนั้นนะ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าเป็นคนปกติก็จะฟังแล้วเข้าใจว่า เออ เออ ขอโทษทีเราไม่เคยมองมุมเธอมาก่อน เราไม่รู้ว่าเธอรู้สึกแบบนั้นแบบนี้ เราไม่รู้ว่าเธอไปเดือดร้อนอย่างนั้นอย่างนี้ โอ้ ขอโทษ แล้วเราจะไม่ทำอีก นี่คือคนปกติ แต่ narcissist เขาไม่ใช่แบบนี้ใช่ไหมคะ เขาก็จะปฏิเสธ โกหกว่าไม่ได้ทำ ไม่รับรู้ ไม่สน ไม่แคร์ อะไรก็แล้วแต่ แล้วเราก็ถูกบังคับให้ต้องให้อภัยเขา แล้วพอเวลาผ่าน หรือเขามาง้ออ่ะ เขาอาจจะขอโทษ อาจจะพูดให้คำสัญญาแบบ แบบคำแบบที่ไม่ได้ออกมาจากความตั้งใจจริง หรือความจริงใจว่าเขาจะไม่ทำอย่างนี้อีก เขาแค่พูดในสิ่งที่เราอยากได้ยินเพื่อให้เรื่องมันจบไป แล้วเราก็กลับไปวนลูปใหม่นะคะว่าเรื่องมันก็ดีไปพักหนึ่งสักพักหนึ่งเขาก็เอาอีกแล้วนะ ทำสิ่งที่เราไม่ชอบ ทำสิ่งที่ทำให้เราเดือดร้อน ทำสิ่งที่เราเป็นทุกข์อะไรก็ว่าไป เราก็เริ่มบ่นอีก พูดอีก อธิบายอีก เริ่มทะเลาะกันอีกอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ วนลูปไม่ว่าคุณจะให้อภัยเอง หรือว่า narcissist จะพูด เขาเรียกว่า future fake นะ future faking ซึ่งเรื่องนี้มานาก็เคยพูดนะคะ ก็คือการให้คำสัญญาแบบหลอกๆ แบบลมๆแล้งๆ ว่าเออจะไม่ทำอีกแล้ว หรือว่าอดทนอีกหน่อยนะ เดี๋ยวเราจะได้สิ่งดีๆ อย่างนั้นอย่างนี้ชีวิตเราจะดีขึ้นอย่างนี้งั้น อะไรเงี้ย เราก็วนๆไป แล้วยิ่งวนไปกี่รอบเนี่ย เราก็จะรู้สึกแย่มากขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าเรื่องปัญหาเนี่ยมันไม่เคยถูก ทำให้หมดไป เพราะปัญหาที่ narcissist ถ้าเขาไม่แก้ไขพฤติกรรมหรือนิสัยของเขา เราก็จะยังต้องเจอเรื่องอย่างนี้ที่ทำให้เราไม่สบายใจหรือเป็นทุกข์ใช่ไหมคะ หรือว่าเดือดร้อนเนี่ยไปเรื่อยๆ เราก็ยิ่งทน ยิ่งทะเลาะ ยิ่งทน ยิ่งทะเลาะวนไปเรื่อยๆ มันจนถึงจุดที่เราทนไม่ไหวอีกต่อไป หรือว่าเราตระหนักได้เองว่าเขาจะไม่มีวันเปลี่ยน ดังนั้นสิ่งที่เราทำได้หรือคนที่ควรจะเปลี่ยนก็คือเราเองก็คือเราตัดสินใจจะ go no contact มานาเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยวงจรความสัมพันธ์จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วพอเรา go no contact ปุ๊บ จะเลิกคบไปเลยในกรณีที่ไม่ใช่ญาติพี่น้องหรือว่าคนในครอบครัวเป็นเพื่อนเป็นคนรู้จักอันนี้เลิกคบได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนในครอบครัวเป็นญาติพี่น้องเราอาจจะถึงเลิกเลิกคบไม่ได้เราก็คือตัดการติดต่อใช่ไหมคะ คือหยุดการติดต่อชั่วคราวหรือจะถาวรกันนี้ก็แล้วแต่ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนี่คือ go no contact อ่ะ ทีนี้เวลาที่เราทำการ go no contact ไปแล้ว แล้ว narcissist กลับมาติดต่ออีกเนี่ย แสดงว่าการ go no contact ของเราไม่ได้ผลใช่ไหมคะ อันนี้พูดให้ฟังสั้นๆว่า go no contact เนี่ยคือการ set boundary แบบขั้นสุดอะคือ คือ set ว่า ฉันจะไม่เจอเธออีกแล้ว ฉันจะไม่คุยกับเธออีกแล้ว เราจะไม่มีปฏิสัมพันธ์กันอีกแล้ว เราจะไม่อยู่ในความสัมพันธ์ด้วยกันอีกแล้ว นี่คือการ set boundary แบบขั้นแรงสุด แล้วเขายังกลับมาเนี่ย แสดงว่า go no contact ของเรา การ set boundary ของเราครั้งนี้ไม่ได้ผลจริงไหมคะ มานาก็เลยอยากจะมาพูดก่อนว่า สาเหตุอะไรที่ทำให้ go no contact ของเราเนี่ยไม่ได้ผลนะ มานาคิดว่ามีสองอย่างนะ มันอาจจะ ข้ามอย่างอื่นไปหลายๆอย่างนะ ใครนึกออกช่วยมาเขียน เอ้ย ช่วยมาเขียนคอมเมนต์เล่าให้มานาเพิ่มเติมไหมนะคะ มานานึกออกมาสองข้อวันนี้ก็คือว่า narcissist เนี่ยเขายังคิดว่าเรายังตกอยู่ในอำนาจหรือการควบคุมของเขาอยู่ เขายังสามารถที่จะ ควบคุมหรือว่ามีอิทธิพลต่อเราได้อยู่ เขาก็เลยติดต่อกลับมา เพื่อที่จะมา มาบังคับควบคุมอะไรเราสักอย่างอีกรอบนะคะ คือเขายังยังคิดว่าเขายังทำได้อะเขาเลยติดต่อกลับมาอ่ะ ถ้าถ้าว่าเขาเชื่อว่าเราหลุดจากการควบคุมของเขาไปแล้วเนี่ย มานาเชื่อว่าเขาไม่น่าจะติดต่อมาหรอก เพราะว่า เราควบคุมไม่ได้แล้ว เขาจะมาเสียเวลากับเราทำไม เขาเอาเวลาที่เขามีจำกัดของเขาเนี่ยไปหาเหยื่อใหม่ ไปพยายามควบคุมคนอื่นดีกว่าหรือเปล่าใช่ไหมคะ แสดงว่าวันนี้เขายังติดต่อกลับมา เขายังเชื่อว่ามีโอกาสแหละที่เราจะกลับไปถูกควบคุมกับอ่าอยู่ในความตกอยู่ในการควบคุมของเขาได้อีกอ่ะ สาเหตุที่สองก็คือว่า narcissist เนี่ยก็ไปมีชีวิตของเขาต่อไปหลังจากที่เรา go no contact กับเขาไป แต่ว่า เขาไประลึกได้ว่า เขา ยังมีสิ่งที่เขาต้องการจากเรา เราให้อะไรบางอย่างกับเขาได้ แล้วคนอื่นให้เขาไม่ได้ จะให้ไม่ได้เพราะว่าคนนั้นไม่มีให้ หรือว่าคนนั้นไม่ให้ เพราะว่าเขาไม่ให้ นึกออกไหม เขาไม่ยอมตกเป็นเหยื่ออะไรเงี้ย เขาอาจจะมี boundary ที่ดีกว่าเราอะไรเงี้ย แล้ว นาร์ซิสซิสต์มองแล้วว่าไม่มีใครยอมเขาได้มากเท่าเรา เขาก็เลยกลับมานะคะ ก็เลยทำให้การ go no contact การ set boundary ของเราครั้งนี้ไม่ได้ผลนะ ทีนี้เราก็จะมาลงรายละเอียดกันแล้วว่า เวลาที่ นาร์ซิสซิสต์ กลับมาพยายามกลับมา ติดต่อกับเรามาพยายามมาพูดคุยกับเราพยายามมา หาวิธีที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของเราอีกเนี่ย แสดงว่านี่คือ go no contact ไม่ได้ผลนะเราจะทำยังไงใช่ไหมคะเราจะรับมือยังไง มานาคิดว่าอันนี้อันนี้คือความคิดเห็นของมานานะว่าเขาถ้ากลับมาแค่พูดคุยนิดหน่อยอะเราอาจจะปฏิเสธได้ง่ายหรืออาจจะ เขาเรียกอะไรอะเมินเฉยเพิกเฉยต่อข้อความของเขาหรือว่าโทรศัพท์ของเขาหรือว่าบล็อกเบอร์ไปอะไรก็แล้วแต่คือเรายังพอที่จะ ignore เขาได้ใช่ไหมแต่นี้มานาพูดถึงกรณีที่เขามารังควานอะคือแบบ ส่งข้อความมายิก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 โทรโทรมาหายิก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 แล้วเราแบบว่า ignore จนเรา ignore ไม่ไหวแล้วมันน่ารำคาญนึกออกใช่ไหมคะเราแบบทำมาหากินสะดุดเพราะว่าเดี๋ยวก็ส่งข้อความมาเดี๋ยวก็โทรมาอะไรคือแบบรังควานเราไม่เลิกนะ วิธีที่มานา เลือกใช้นะคะแล้วก็อยากจะมาแชร์กับคุณผู้ชมวันนี้นะก็คือ ข้อแรกเลยขั้นแรกก็คือต้อง set boundary อีกรอบหนึ่ง แต่ว่าเรารู้แล้วว่า set boundary ที่คราวที่แล้วที่เราคิดว่าขั้นสุดแล้วคือการ go no contact เนี่ยมันไม่ได้ผลเพราะเขายังส่งข้อความหาเรายิกยิกยิกโทรหาเรายิกยิกยิกอย่างนี้อยู่นะคะ การ set boundary ครั้งนี้เนี่ยเราจะต้อง ให้มัน firm กว่าเดิมอะให้มันดูซีเรียสกว่าเดิมให้มันดูสั้นกระชับได้ใจความและซีเรียสมากกว่าเดิม เพราะฉะนั้น วิธีที่มานาเลือกก็คือส่งข้อความกลับไปจะไม่รับโทรศัพท์จะไม่พูดคุยเพราะว่าการพูดคุยมันเหมือนเปิดโอกาสให้ มีมีคำสนทนาเยินเยอะอะเดี๋ยวก็ เขาเรียกอะไรอะพาออกนอกทะเลก็ได้ทำไมเธออย่างนั้นแล้วทำไมเธอไม่อย่างนี้แล้วที่อย่างนั้นอย่างนี้คือแบบมาเถียงกันนะมันจะเริ่มแบบต่อความยาวสาวความยืดเพราะฉะนั้นมานาเลือกที่จะส่งไม่อีเมลก็ส่งข้อความนะคะแล้วก็ พูดให้สั้นหมายถึงว่าคำพูดของเราเนี่ยให้สั้นที่สุดกระชับที่สุดแล้วบอกในสิ่งที่เราไม่เอาสิ่งที่เราไม่ต้องการเช่น ขออนุญาตดูโน้ตแป๊บนึงนะ มานาบอกว่าเอ่อไม่อยากเจอหน้า ไม่ต้องติดต่อมาอีก สองประโยคจบหรือว่าถ้าเขาอยากมาหาที่บ้านอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเขามาหาที่บ้านได้ไหมเราตอบว่า เราไม่อยากต้อนรับเขาเราจะไม่มีวันเจอเขาประมาณนี้ หรือว่าเขาอยากนัดเราไปเจอไปนั่งพูดคุยกันข้างนอกเราก็บอกว่าเราไม่ไปไหนทั้งสิ้นเราไม่อยากเจอเขาอีก คืออย่างที่บอกนะคะพูดในสิ่งที่เรา จะไม่ทำแล้วก็พูดให้สั้นกระชับที่สุด และหลังจากนั้นเขาจะตอบอะไรมาคือเรา ignore แล้วนะ เพราะเราถือว่าเราพูดคำสุดท้ายแล้วอะเราเราจบประโยคนั้นแล้วนะคะ มี full stop เรียบร้อยนะ เราไม่ต่ออีกแล้วนะคะ ขั้นที่สองนะ ก็คือ นอกจากจะบอกว่าเราจะไม่ทำอะไรแล้วเนี่ย ให้เราบอกถึง consequence หรือผลที่จะตามมา ถ้าเขาเลือกที่จะไม่ทำตามที่เราบอก เมื่อกี้เราบอกว่าเราไม่อยากเจอแล้วไม่อยากคุยแล้วไม่อยากมีบทสนทนาอะไรกับเขาอีก แล้วเราก็ต้องเมื่อกี้คือเราพูดอย่างนั้นใช่ไหมเราก็ต่อด้วยว่า ถ้ายังติดต่อมาอีก เราจะจุดๆๆหรือถ้ายังจะพยายามนัดเราให้เราไปเจอที่ไหนอีกเราจะจุดๆๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเรามาไล่กันนะตัวอย่างตะกี้บอกว่า ถ้ายังจะติดต่อมาอีก เราจะบล็อกเธอทุกทาง ถ้าจะพยายามนัดเราให้ไปเราไปเจอข้างนอก ถ้าเราไปสมมุติว่าเขาหลอกหลอกนัดเพื่อนของเราเงี้ยเรานัดเราด้วยให้เพื่อนเรามานัดเราอีกทีนึกออกไหมหลอกให้เราไปสักที่นึงโดยที่เราไม่รู้ว่านาร์ซิสซิสต์คนนี้จะอยู่ที่นั่น แล้วพอเราไปเจอเนี่ยให้เราบอกว่าถ้าถ้าเธอทำแบบนี้นะ เราจะกลับทันที ต่อมานะคะ ถ้าตัวอย่างต่อมาก็คือถ้าเขามาหาเราที่บ้าน เราจะแจ้งตำรวจจับทันที ข้อหาบุกรุกอะไรก็ว่าไป อันนี้คือขั้นที่สองนะ ซึ่งก็คือต่อมาจากการส่งข้อความขั้นแรกนะคะ ทีนี้ว่าถ้าทำอันนี้แล้วยังไม่ได้ผลอีกเนี่ย เขายังพยายามจะติดต่อมาอีกเนี่ย ขั้นสุดท้ายเราต้องใช้กฎหมายเข้ามาขู่แล้ว เพราะว่า clearly สิ่งที่เราพูดในฐานะของประชาชนคนหนึ่งที่มีสิทธิ์ตามหลักประชาชนทั่วไป เขาไม่แคร์ เขาไม่ไม่เชื่อไม่ทำตามนะคะ มันจะต้อง escalate ไปอีกขั้นหนึ่งแล้วที่มันเกินเราก็คือกฎหมาย ซึ่งอันนี้มามาพูดด้วยความแบบกระอักกระอ่วนใจที่จะแนะนำวิธีนี้ เพราะว่ามันแล้วแต่ประเทศเลยใช่ไหมคะ กฎหมายของแต่ละประเทศเป็นยังไง การให้ความสำคัญกับการคุ้มครองประชาชนของประเทศนั้นเป็นยังไง ซึ่งถ้าคุณผู้ชมอยู่ที่ไทยและคนส่วนใหญ่ที่ดูช่อง Mind Meds คือคนที่อยู่ที่ไทยเนี่ย จะรู้ดีว่าบางทีเรื่องพวกนี้ตำรวจเขาก็ไม่ได้ให้ความใส่ใจเท่าไหร่ เพราะว่าเขามีเรื่องอื่นที่เขาแคร์มากกว่า หรือว่ารุนแรงมากกว่าใช่ไหม หรือแม้กระทั่งประเทศที่แบบกฎหมายแรงๆอย่างญี่ปุ่นอย่างเงี้ย มันก็มีเรื่องได้ยินมาบ่อยๆใช่ไหมไม่บ่อยหรอก แต่ก็คือเราก็เคยผ่านหูมาบ้างว่ามีกรณีของอ่าผู้หญิงที่ถูกผู้ชายญี่ปุ่น stalk นะคะ ก็คือถูกคอยตามคอยคอยรังควานน่ะ แล้วสุดท้ายก็คือผู้หญิงถูกทำร้ายหรือว่าถูกทำให้เสียชีวิตนะ แล้วกฎหมายก็คือก่อนหน้านี้ไม่ได้มีอะไรที่เขาสามารถทำได้เพื่อปกป้องผู้หญิงเหล่านี้ สุดท้ายก็คือผลก็เลยไปไปถึงขั้นนั้นใช่ไหม ทีนี้ถ้าเกิดว่าอยู่ประเทศอื่นเนี่ย อย่างประเทศทางตะวันตกเนี่ย มานาเชื่อว่า การคุ้มครองน่าจะดีกว่า คืออย่างน้อยๆก็มีองค์กรที่เขา พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือหลายๆองค์กรนะคะ หรือถ้าถึงขั้นว่า ไปขอหมายศาลได้อะไรเงี้ย หรือว่าแจ้งตำรวจขอเขาเรียกว่า restraining order อะคือคำสั่งที่กันไม่ให้คนนี้เข้าใกล้เราในรัศมี จะเป็นหลักกิโลก็แล้วแต่เนี่ย แล้วแต่เขา อันนี้มันขอกันได้ ซึ่งมานามองว่า คนที่อยู่ประเทศทางประเทศเหล่านี้ทางตะวันตกเนี่ย อย่างน้อยๆก็มี option นี้ให้ใช้นะคะ แต่ที่ไทยมานาไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขามี restraining order หรือเปล่า อาจจะไม่มีนะ หรือมีแล้วไม่ได้ผลอันนี้ก็ไม่ทราบนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณผู้ชมมีวิธีการรับมืออย่างอื่น ที่สามารถมาแชร์ได้ว่าเราจะทำยังไงให้เราหลุดจากการถูกนาร์ซิสซิสต์ถูกรังควานเนี่ยรบกวนจริงๆ ช่วยเขียนแชร์ให้คุณผู้ชมท่านอื่นรับทราบในช่องคอมเมนต์นะคะ อย่างที่บอกนะสำหรับมานาคือขั้นสุดจริงๆ คือต้องใช้กฎหมายเข้าช่วยนะคะ จะต้องขู่ว่าจะฟ้องร้อง จะขู่ว่าจะขอหมายศาลขอ restraining order อะไรก็แล้วแต่นะ มันอาจจะไปทางนั้น แต่ถ้าใครมีวิธีอื่นรบกวนเขียนบอกมานะและคุณผู้ชมท่านอื่นด้วยนะคะ ก็หวังว่าสิ่งที่มานาแชร์กับคุณผู้ชมมาในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ